It's been so many years, we've dedicated lives to build a Dhammakaya in California. Looking back on what we've done, our hearts filled with the love. Together we've walked this road till today. We came as a little child, been deeply in the truth. Let the Dhamma shine throughout the whole world. With 72 years, he's the one we truly love. We love him more than anything we have. Let us keep พระเทพญาณมหามุนี Hall. Dedicate our lives for Dhamma to protect us all. It's a dream of the dreams, so precious deeply in our hearts. We never let it go. We give our hearts to spread Dhamma for peace. Light of Dhamma will shine brightly, unwavering to the end.
น้อมบูชาสร้างอาคารพระเทพญาณมหามุนีถวายทุ่มชีวาให้ธรรมะปกป้องโลกให้พ้นจากพ้องภัยเป็นความฝันที่สูงที่สุดและมีค่าที่สุดสำหรับหนึ่งในหัวใจ
We never let it go. We give our hearts to spread Dhamma for peace. We never let it go.
We give our hearts to spread Dhamma for peace.
สวัสดีครับผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ DMC Guide ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ DMC วันนี้ผมองค์อาจธรรมนิธารับหน้าที่ดำเนินรายการครับคุณผู้ชมครับในครั้งที่ผ่านมานะครับทางรายการได้รับความเมตตาอย่างสูงยิ่งเลยนะครับจากพระอาจารย์พระครูสนธิธรรมวิเทศปฏิบัติศาสนกิจพระธรรมทูตสายต่างประเทศรองเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียและเลขานุการคณะกรรมการบริหารภาคพื้นอเมริกาให้ความเมตตาสนทนาธรรมเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของการสถาปนาอาคาร 72 ปีของพระเดชพระคุณพระเทพญาณมหามุนีหลวงพ่อธรรมชโยนะครับซึ่งถือว่าเป็นอาคารประวัติศาสตร์ที่จะได้สร้างประวัติศาสตร์ให้บังเกิดขึ้นเติมเต็มประวัติศาสตร์ด้วยความอัศจรรย์ครับเพราะว่าจะเป็นอาคารอัศจรรย์ที่สร้างโดยความอัศจรรย์โดยคนอัศจรรย์แล้วก็จะเป็นศูนย์รวมศูนย์กลางในการขับเคลื่อนงานพระพุทธศาสนาอย่างเร็วแรงสืบไปแล้วก็มีการพูดคุยกันทิ้งท้ายความปลื้มปิติชวนติดตามต่อในวันนี้ว่าแก้วบรมจักรพรรดิรัตนขุนพลของพระเดชพระคุณหลวงพ่อรวมถึงแก้วรัตนขุนพลที่อยู่เบื้องหน้าของกระผมอยู่ในขณะนี้นั้นเกี่ยวเนื่องกับการสถาปนาอาคารหลังนี้อย่างไรนะครับเราไปการนมัสการพระอาจารย์พร้อมๆกันต่อเนื่องนะครับ การนมัสการพระอาจารย์ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งครับ
เจริญพร
สาธุครับในคราวที่ผ่านมาพระอาจารย์ได้เมตตาพูดถึงภาพรวมของอาคาร 72 ปีพระเดชพระคุณพระเทพญาณมหามุนีณวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียซึ่งได้เกริ่นไว้ว่ามิใช่เป็น ศาสนสถานจำเพาะเจาะจงแด่พระภิกษุหรือว่าฆราวาสชาวท้องถิ่นที่แคลิฟอร์เนียเท่านั้นเพราะว่าเกิดขึ้นจากพลังศรัทธาของหมู่มวลชาวพุทธและชาวท้องถิ่นทั่วทั้งภาคพื้นอเมริกาตรงนี้ทำงานร่วมกันอย่างไรครับ
พวกเราได้มีความเห็นที่ตรงกันว่าเราจะตั้งใจบูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยพระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโวผู้เป็นครูบาอาจารย์ที่พวกเราเคารพอย่างยิ่งด้วยการตั้งใจ รวมกำลังศรัทธาของพวกเรา ทุกวัด เพื่อสร้างอาคาร 72 ปีพระเทพยานมหามุนีให้สำเร็จเป็นอัศจรรย์
ครับ
ด้วยความตั้งใจของลูกๆพระธรรมพันธ์แท้คนอัศจรรย์ ภายในระยะเวลา1 ปีซึ่งอาคารแห่งนี้จะเป็นศูนย์กลางในการทำงานในการสนับสนุนส่งเสริมขับเคลื่อนพระพุทธศาสนาในทุกๆสิ่งเพื่อการเผยแผ่ พระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและแนะนำการประพฤติปฏิบัติธรรมให้ชาวท้องถิ่นให้ชาวอเมริกันและชาวโลกทั้งหลายพ้นจากความทุกข์พบสุขที่แท้จริง
ครับ
ซึ่งณเวลานี้พวกเรามีความชัดเจนอย่างยิ่งที่จะสานฝันพ่อทอฝันยายขยายฝันหลวงปู่ให้เผยแผ่วิชาธรรมกายให้สถิตมั่นนิรันดรในภูมิภาคอเมริกา
ครับ
เจริญพร
ทราบข่าวเป็นมงคลว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพยานมหามุนีท่านได้เมตตาเป็นประธานในการมอบ ดวงแก้ว บรมจักรพรรดิรัตนขุนพลเพื่อเป็นประธานแห่งแก้วรัตนขุนพลของลูกๆตรงนี้รายละเอียดเป็นอย่างไรบ้างครับ
คือรูปพระธรรม ภาคพื้นอเมริกาได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยอย่างสูงยิ่ง ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้เมตตามอบดวงแก้วบรมจักรพรรดิรัตนขุนพลเป็นประธานอยู่ณ แกนกลางอาคาร 72 ปี พระเทพญาณมหามุนี
ครับ
ซึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ได้เมตตามอบดวงแก้วจักรพรรดิรัตนขุนพลให้กับประธานใหญ่ ในการก่อสร้างอาคารแห่งนี้
สาธุครับก็คือมีแก้วบรมจักรพรรดิรัตนขุนพล ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อขนาด
เจริญพร เส้นผ่าศูนย์กลาง 30 เซน
30 เซนติเมตรนะครับ
เจริญพร
แล้วก็จะมีแก้วจักรพรรดิรัตนขุนพล
เจริญพร
ซึ่งเป็นประธานฆราวาสผู้สถาปนาถ้าเกิดพูดกันเข้าใจเวลาเราสร้างโบสถ์วิหารศาลาการเปรียญก็คือประธานก่อสร้างถูกต้องไหมครับ
เจริญพร
ก็จะเป็นดวงนี้แหละครับ
เจริญพร
อ๋อ เป็นแก้วรัตนชาติอย่างไรครับพระอาจารย์ครับ
เป็นแก้วรัตนชาติที่เปลี่ยนจากไม้กลายเป็นหิน
โอ
เป็นดวง้แก้วที่มีความศักดิ์สิทธิ์ซึ่งจะอยู่เคียงคู่กับดวงแก้วบรมจักรพรรดิรัตนกุลพลเสมือนเป็นประธานการก่อสร้างซึ่งเป็นส่วนสนับสนุนยกยอพระพุทธศาสนาคนสำคัญเลยทีเดียวดวงแก้วดวงนี้จะประดิษฐานณแกนกลางอาคาร
ครับ
72 ปีส่วนดวงแก้วบรมจักรพรรดิลูกนิมิตนั้นซึ่งกลมโดยธรรมชาติมีความศักดิ์สิทธิ์ ดวงแก้วดวงนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อเมตตามอบให้กับประธานการก่อสร้างเพื่อเก็บไว้
อ๋อ
ใช้ในการประพฤติปฏิบัติธรรมที่บ้านของตัวเอง
ครับโอ้โห
ดวงนี้ไว้ที่วัดดวงนั้นไว้ที่บ้าน
คู่บุญอาคาร และมีหนึ่งเดียวในโลกเท่านั้น
มีหนึ่งเดียวซึ่งตอนนี้ก็เปิดโอกาสให้ปรนนากันเข้ามา
ครับ
ก็มีผู้ปรนนาร่วมบุญกัน แล้วก็จะประกาศ เจ้าของบุญนั้นในวันที่ 26 มีนาในการปฐมฤกษ์วางดวงแก้ว
โอ้
ณอาคาร 72 ปี
ครับสาธุครับโอ้น่าตื่นเต้นจังเลยนะครับตื่นเต้นทั้งงานที่กำลังจะจัดขึ้นเป็นจุดเริ่มต้นสัญลักษณ์ว่าจากนี้ไปจะเกิดอาคารอัศจรรย์แบบโอปปาติกะขึ้นภายในช่วงระยะเวลาที่ทันปีอายุวัฒนมงคลพระเดชพระคุณหลวงพ่อแล้วก็จะเป็นการเปิดตัวบุคคลสำคัญนะครับที่จะเป็นประธานใหญ่ในการก่อสร้างอาคารด้วยอันนี้คือในส่วนของแก้วจักรพรรดินะครับแล้วก็ยังมีดวงแก้วที่มีขนาดใหญ่กว่าดวงอื่นๆตรงนี้ก็เป็นแก้วจักรพรรดิเหมือนกันหรือเปล่าครับ
ที่จะถึงนี้ เป็นดวงแก้วจักรพรรดิรัตนกุลพล
อ๋อ
เป็นดวงแก้วที่จะมอบให้กับผู้มีบุญซึ่ง เป็นผู้ที่ เป็นประธานในการนำหมู่นำคณะในการสร้างบุญสร้างบารมี
ครับ
ซึ่งก็สามารถที่จะติดต่อปรนนาร่วมบุญกันมาได้ในการที่จะเอาบุญใหญ่ในการสร้างวิหารทานในครั้งนี้
นี่เหมือนเป็นประธานจักรพรรดิผมเข้าใจถูกต้องไหมครับพระอาจารย์ครับ
เจริญพร
เป็นขุนรบจักรพรรดิแวดล้อมอยู่กับบรมจักรพรรดิรัตนขุนพล
เจริญพร
นั่นก็คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อของพวกเราทุกคนโอ้โหดูแล้ว
เจริญพร
เป็นบรรยากาศเหมือนเราตั้งกองทัพธรรมอย่างนั้นเลยนะครับ
เจริญพร
ได้เคียงคู่ เคียงข้างอยู่กับ ผู้ที่เป็นบรมจักรพรรดิในดวงใจนะครับ
เจริญพร
ครับผมอันนี้ก็มีจำนวนจำกัดแล้วครับพระอาจารย์ครับ
มีจำนวนจำกัดก็ต้องติดต่อกันเข้ามา
<laughs> รายละเอียดอย่างไรก็ติดต่อที่
นะ
วัดต่างๆในภาคพื้นอเมริกานะครับและจะมีเป็นดวงเล็กๆแล้วก็จะมีฐานรองด้วยนะครับตรงนี้คืออะไรครับพระอาจารย์ครับ
ดวงเล็กๆนี้ก็คือดวงแก้วรัตนขุนพล ซึ่งมอบให้กับประธานกองกฐิน ที่ประจำปีพุทธศักราช 2559 1 กอง 1 ดวง ซึ่งก็จะเป็นดวงแก้วประจำตัวที่จะไปประดิษฐานลายล้อมลายรอบดวงแก้วบรมจักรพรรดิของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
ครับ
ที่ฐานของดวงแก้วนั้นทำด้วยหยกแท้ก็จะสลักชื่อของผู้ร่วมบุญให้ติดสถิตอยู่ณแกนกลางอาคาร 72 ปีไปตราบนานนิรันดร์กาลเลยทีเดียว
สาธุครับรัตนขุนพลมีทั้งหมดประมาณกี่ดวงครับ
มีจำนวนทั้งหมด 1,111 ดวง
สาธุ1บวก1เป็น2
1111
1บวก1เป็น2
เป็น 22
2 2วันคล้ายวันเกิดพระเดชพระคุณหลวงพ่อด้วยนะครับ
ถูกต้องเพราะว่าเราตั้งใจที่จะบูชาธรรม พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย ด้วยชีวิตด้วยความทุ่มเทด้วยความตั้งใจ และพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชภาวนาจารย์ได้มอบถวายผ้าไตรกฐินประจำปีพุทธศักราช 2559 ก็เป็นบรรยากาศที่ ซาบซึ้งปีติประทับใจ ในความเมตตาในความกรุณาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่ได้สมโภชดวงแก้วชุดสุดท้ายแล้วก็มอบผ้าไตรจักรพรรดิรัตนขุนพลให้กับหมู่คณะลูกๆทางภาคพื้นอเมริกา
อันนี้คือเป็นพระมหาเถระผู้ใหญ่ท่านได้เมตตา ให้เป็นสิริมงคลกับ ผู้เป็นเจ้าของบุญด้วยใช่ไหมครับ
เจริญพรท่านได้เมตตาปิดแผ่นทองทุกดวงเลย
อ๋อ
พระเดชพระคุณตั้งแต่รองสมเด็จพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระมหาเถระทั้งหลาย ได้ปิดแผ่นทองอธิษฐานจิตกันแล้วอย่างดีเลยทีเดียว
ครับ
นับว่าดวงแก้วดวงนี้เป็นสิริมงคลอย่างยิ่งในการก่อสร้างอาคาร 72 ปีให้แล้วเสร็จเป็นอัศจรรย์
โอ้โหนี่บุญนี่ไม่รู้กี่ชั้นซ้อนกันอยู่เนี่ยพระอาจารย์ในฐานะคณะทำงานที่ขับเคลื่อนงานนี้รู้สึกอย่างไรกันบ้างครับพระอาจารย์ครับ
พระอาจารย์มีความปลาบปลื้มปิติใจอย่างยิ่งที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้เมตตาให้โอกาส หมู่คณะลูกๆทางภาคพื้นอเมริกาได้สร้างบุญใหญ่ในชีวิตด้วยการสร้างวิหารทานเพื่อใช้ในการปักหลักพุทธศาสนาวิชาธรรมกายสิ่งนี้นับเป็นบุญใหญ่ เป็นบุญสำคัญเป็นโอกาสสว่างที่พวกเรารอคอยกันมาระยะเวลายาวนานเลยทีเดียว ซึ่ง วันข้างหน้านี้ก็ต้องบอกว่าเป็นวันที่ฝันกลายเป็นจริง ที่พวกเราจะได้เป็นเจ้าของบุญใหญ่บุญสำคัญจึงอยากจะเชิญชวน ผู้มีบุญทั้งหลายให้ได้มามีส่วนสำคัญในการแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อทั้งสอง
ครับ
แล้วก็ร่วมปักหลักพุทธศาสนาวิชาธรรมกายให้มั่นคงในภูมิภาค แห่งภาคพื้นอเมริกานี้ด้วย
ครับผมได้มีโอกาสไปทำหน้าที่ผู้สื่อข่าวบุญสว่างนะครับก็เลยพลอยได้บุญกุศลได้มีส่วนร่วมในการสถาปนาอาคารหลังนี้ด้วยนะครับแล้วพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็เมตตามอบกล้วย เพื่อไปสร้างอาคารแบบกล้วยๆรวยแบบกล้วยๆนะครับตรงนี้ถือว่าเป็นความอัศจรรย์มากแล้วก็มีการนำกล้วยไปผ่านกรรมวิธีให้เป็นที่ระลึกนึกถึงบุญที่อยู่ไปอนันต์นิรันดร์กาลตรงนี้มีจำนวนเท่าไหร่อย่างไรและจะมอบให้กับใครบ้างครับ
ซึ่งนับว่าเป็นโอกาสอันดียิ่งเลยที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้เมตตามอบกล้วยอัศจรรย์ ในวันที่หลวงพ่ออ่านบทความในโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา ซึ่งกล้วยนี้ได้ถูกแยกย่อยเป็นชิ้นเล็กๆได้ถึง 1,111 ชิ้น
โอ
ม้อบให้กับประธานกองกฐินทั้ง 1,111 กอง
สาธุ
เพื่อที่ว่าลูกๆนั้นจะได้รำลึกนึกถึงโอวาทของหลวงพ่อนึกถึงบุญที่หลวงพ่อนึกถึงคำพรของหลวงพ่อที่ได้ให้พวกเรามาว่าให้รวยแบบกล้วยๆให้สร้างบารมีแบบกล้วยๆให้เข้าถึงธรรมแบบกล้วยๆคืออะไรที่ยากๆอะไรที่สำคัญสำคัญเนี่ยจะได้มาอย่างง่ายๆอย่างสบายๆอย่างใจเย็นๆ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะว่าพวกเราได้พร้อมน้อมรวมใจสั่งสมบุญสร้างบารมีกันเป็นทีม
ครับ
โดยมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อเป็นผู้นำของพวกเรา
เป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นกล้วยที่คูณทับทวีให้การสร้างบารมีของเรานั้นยิ่งเร็วแรงแล้วก็ยิ่งง่ายดายต่อไปด้วยนะครับพระอาจารย์ครับ
เจริญพร
ทราบข่าวว่าจะมีการอัญเชิญไปทั่วทั้งภาคพื้นอเมริการวมถึงแคนาดาด้วย ก่อนที่จะมีการประดิษฐาน ในวันที่เท่าไหร่นะครับพระอาจารย์ครับ
จะประดิษฐานดวงแก้วที่แคลิฟอร์เนียในวันที่ 26 มีนาคม ซึ่งจะมีการอัญเชิญดวงแก้วบรมจักรพรรดิรัตนกุลพลของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพยันมหามุนีเริ่มตั้งแต่วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียเรื่อยไป ทั้งประเทศอเมริกา และก็แคนาดา ใช้ระยะเวลาเดินทาง ทั้งสิ้น 167 ชั่วโมง 18,373 กิโลเมตร
โอ้
ทั่วอเมริกาและแคนาดาเลยทีเดียว
เกือบ 20,000 กิโลนะครับพระอาจารย์ครับสาธุครับโอ้ยดังนั้นแปลว่าได้ทั้งถวายอามิสบูชาก็คือการน้อมถวายวิหารทานได้ทั้งปฏิบัติบูชาไปทำหน้าที่กัลยาณมิตรชักชวนชาวท้องถิ่นให้ได้มีโอกาสมานั่งสมาธิมาปฏิบัติธรรมมากลั่นกสิณทองนะครับ
เจริญพร เจริญพร
นิมิตภายในที่ปิดทองอารามให้ใสสว่างที่กลางกายด้วยถือว่าเป็นการเคลื่อนทั้งการสร้างศาสนสถานศาสนบุคคลแล้วก็เผยแผ่ศาสนธรรมไปพร้อมๆกัน
ดวงแก้วดวงนี้ไม่เพียงแต่จะเป็นการอัญเชิญดวงแก้วให้ไปสมโภชเท่านั้นแต่นี่คือการเคลื่อนธรรมยาตราในการที่จะปักหลักพุทธศาสนาวิชาธรรมกายให้มั่นคงในทุก แห่งทุกหนครอบคลุมทั้งประเทศอเมริกาเลยทีเดียว
สาธุครับ ฟังแล้วปลื้มปิติใจนะครับและโชคดีจังเลยนะครับที่ได้เกิดมาสร้างบารมีได้มาตามติดชิดใกล้มหาปูชนียาจารย์ไปถึงที่สุดแห่งธรรมและคงจะได้เคียงคู่เคียงข้างกันไม่ใช่เฉพาะที่อเมริกานะครับเพราะว่าเราหัวใจดวงเดียวกันทั่วทั้งโลกใบนี้อยู่ตรงไหนก็สร้างภารกิจแล้วก็ทำหน้าที่ให้สมบูรณ์แบบณจุดตรงนั้นแต่ท้ายที่สุดก็เป็นไปเพื่อเป้าหมายของส่วนรวมนั่นก็คือการสืบสานมโนปณิธานของมหาปูชนียาจารย์ให้สำเร็จในยุคของเราให้ได้นะครับวันนี้ทางรายการต้องกราบแทบเท้าขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูงนะครับที่เมตตาสนทนาธรรมในรายการกราบขอบพระคุณและการนมัสการครับ
เจริญพร
สาธุครับ คุณผู้ชมครับฟังแล้วปลื้มปิติใจไหมครับเรื่องปลื้มๆนี่ฟังแล้วใจขยายพองโตจริงๆเลยนะครับเหมือนกับนักสร้างบารมีรูปธรรมพันธ์แท้ภาคพื้นอเมริกานะครับสุดยอดนักสร้างบารมีจริงๆเลยครับประการแรกที่ ต้องเรียกว่าอนุโมทนาและชื่นชมแล้วก็เป็นต้นบุญต้นแบบนะครับสร้างบุญร่วมกันเป็นทีมแม้ว่าจะอยู่กันต่างรัฐนะครับจะอยู่กันตรงไหนก็ตามหลอมใจเป็นหนึ่งแม้ว่าจะต่างเชื้อชาตินะครับมีทั้งชาวไทยชาวพุทธนานาชาติแล้วก็ชาวท้องถิ่นมิใช่เป็นข้อแม้เป็นเงื่อนไขแต่เห็นว่าเป็นบุญใหญ่แล้วก็ร่วมกันผลบุญจึงเป็นของทุกท่านผลงานเป็นของทุกคนนะครับและปรากฏเป็นแก้วรัตนขุนพลแก้วจักรพรรดิรัตนขุนพลอยู่แวดล้อมแก้วบรมจักรพรรดิรัตนขุนพล โดยมีประธานของจักรพรรดิรัตนขุนพลก็คือดวงกลางนี้นะครับยังรอคอยผู้มีบุญประธานใหญ่ในการก่อสร้างอาคาร 72 ปีพระเทพญาณมหามุนีณศูนย์กลางการเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายในภาคพื้นอเมริกาวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งจะได้รับดวงแก้วบรมจักรพรรดิรัตนขุนพลดวงลูกนิมิตที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเมตตามอบให้เป็นพิเศษเป็นดวงแก้วอัศจรรย์ที่จะได้สร้างอาคารอัศจรรย์ด้วยความอัศจรรย์โดยบุคคลอัศจรรย์เช่นทุกท่านที่ติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับดังนั้นบุญกุศลมาถึงแล้วโอกาสก็มาถึงแล้วถ้าท่านมีความศรัทธาถ้าท่านมีความตั้งใจก็ตัดสินใจแล้วก็ร่วมบุญใหญ่เป็นประธานกองกฐินพระราชภาวนาจารย์ประจำปีพุทธศักราช 2559 เพื่อสถาปนาอาคาร 72 ปีพระเทพญาณมหามุนีจารึกมงคลนามณทิพยบัลลังก์แล้วก็รองรับแก้วรัตนขุนพลประจำตัวคู่บุญ น้อมนำอัญเชิญประดิษฐานในวันแห่งความสว่างที่สุดนะครับนั่นก็คือวันที่ 26 มีนาคมปีพุทธศักราช 2559 สืบไปนะครับส่วนกำหนดการในการอัญเชิญว่าไปวัดไหนเมื่อไหร่ก็ติดต่อได้ที่วัดต่างๆทั่วทั้งภาคพื้นอเมริกานะครับ 167 ชั่วโมงกับเส้นทาง 18,373 กิโลเมตร เส้นทางอัศจรรย์สู่คนอัศจรรย์ที่จะสร้างอาคารอัศจรรย์ด้วยความอัศจรรย์ที่จะเสร็จสิ้นฉลองอายุวัฒนมงคล 72 ปีพระเทพญาณมหามุนีในปี 2559 ครับ ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของรายการ DMC Guide ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ DMC วันนี้นะครับ ผมพร้อมด้วยพระอาจารย์และทีมงานทุกคนต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ
เจริญพร
Hey, it won't be long, so let's come on and unify. Success on us relies, Luang Por will be so satisfied. The meditation hall is one great miracle, spreading great Dhamma across America, oh what a sight. People come together with endeavor to build a hall, building everything, the mind still with joy to spare. Invite your friends to this merit absolute. It's too good to be true, let's contribute before it's done. It's a miracle, my friends, this how it will be done. For the triple gem, we give more than 100%. Don't be shy, now's your time, contribute with pride. Don't be shy, now's your time, don't just stand aside. Join with us worldwide, then you'll become as the divine. We're thrilled to be a part of full our hearts of this new hall. Spread Dhamma worldwide, it will provide peace for the world. A hall we can't forsake, it be a piece of cake. Sea to shining sea, the Dhamma will be across the land. It's a miracle, my friends, this hall it will be done. For the triple gem, we give more than 100%. Don't be shy, now's your time, contribute with pride. Don't be shy, now's your time, don't just stand aside. Join with us worldwide, then you'll become as the divine.
อย่าเว้าเล่นอย่าเว้าเล่นละอายอย่าเว้าเล่นหากคุณต้องทำให้เห็น เจ้าสิเป็นคนอัศจรรย์